สวัสดีครับช่องนัส zxykoA คลิปนี้จะยิ้มกันกับสำหรับกัน จะได้โปรไฟล์รอยัลพาลาดินสาย ไม่ใส่เดอะลอร์ดบลัสเตอร์นั่นเอง เฮ้ย คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของช่องและ EP แรกของการไฟ Vanguard V ก่อนเข้าภาคโอเวอร์เดทนั่นเอง ก็เรื่องจะเป็นไงก็ไปดูในคลิปเด็กโปรไฟล์ได้เลย มาช่วงเดี๋ยวมาดูช่วงเกรด3ไปแล้วทุกคนเกรด3อันนี้เกรดเสียงเล็กกันเลยครับ อาร์คเซเวอร์ดราก้อน คลิปแล้วผมเป็นคลิปรองไงแต่อาร์คเซเวอร์หนึ่งมาแล้ว มีสกิล2สกิลเนาะ เอาดู กันไม่ว่า โฟกัสสกิล คอนตินิแวนเมื่อสนามเรามีบลัสเตอร์ชื่อเมืองสำคัญ3ใบเป็นเกรด-1ก็สามารถไล่ไปช่วงเกรด3นั่นเอง เกรดนี้เป็นเกรด4นะวัน เทค2เคาน์เตอร์บัส3โซบัส3เลือกบลัสเตอร์3ตำแหน่ง คอลงสนาม3ตัวเนาะ ดาเมจโซน1ใบของการ1ใบดรอปโซน1ใบก็ ไม่สามารถคอบลัสเตอร์ที่ฟาร์มอยู่ได้เลยนะวัน นี่เนาะใส่ไป1ใบครับ ถ้าปิดหลังรอยาเราไม่ใส่นิกเดลอดบัสเตอร์ มีสกิล แต่ไม่ใส่นิกเนาะมีสกิล อะไรวะ คนนิแวนถ้าบัสเตอร์ ไหม ให้หรือโจมตีมีบัสเตอร์ชื่อประจำการ6ใบระดับ power และ critical พื้นฐานตามบัสเตอร์ที่สนาม นั่นเองที่ประจำการในวันเทค3ถ้าอยู่นี้โจมตีได้เช็คเจอบัสเตอร์คอบัสเตอร์ลง ตำแหน่งที่ว่างอยู่นั่นเอง ใส่ไป2ใบ เอาไม้ ใส่เอาไม้มา4ใบ เอาไม้มีสกิล เมื่อใน damage zone คุณไม่มี damage หงายหน้าอยู่เลย บวก power 15,000 สกิล2 counter blast ทิ้งมือ1ใบเลือกเกรด2จาก กองการ์ดคุณ2ใบขึ้นมือ ใส่ไป4ใบนั่นเอง เอาเฟส4ใบ เอาเฟสมีสกิล คอนแวนเคาน์เตอร์บัส ถ้า soul คุณมี Blaster Blade อยู่ทำการขยับ Blaster Blade ออกจาก soul ในการใช้ค่าหัวปี counter blast แล้ว unit นี้บวก power 10,000 แล้วจั่วการ์ดหนึ่งใบ ใส่ไปเลยสี่ใบ ต่อไปยูไนลิฟดากอน มี skill คอนแวน เมื่อการ์ดนี้ลงสนามทิ้งมือหนึ่งใบ call การ์ดเกรดสอง call การ์ดจากมือคุณสองใบ และจั่วการ์ดหนึ่งใบ ใช่ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ ไม่รู้ติดมันเป็นอะไรใช้แค่ครั้ง ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นั่นเอง ประมาณนี้ครับเกรดสองเกรดสามที่ใส่มาก็ 14ใบเองหรือช่วงเกรดสามกันแล้วทุกคนช่วงเกรดสองเมื่อกี้ผมพูดผิดนะทุกคนมา เริ่มที่ตัวหลักของนี้ครับกับบาสเตอร์เบดบาสเตอร์เบดใส่สี่ใบ มี skill ที่คลาสสิกสุดเทคหนึ่งเนาะมี unit ชื่อมาสำคัญสี่ใบในสนาม unit บวกหนึ่ง critical เทคสอง counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเลือก retire การ์ดอีกฝ่ายหนึ่งใบ retire rear guard อีกฝ่ายหนึ่งใบนะทุกคนใส่ไปสี่ใบใบต่อไปมาสเตอร์ดาร์กมี skill มีเดี๋ยวเทคบอลเนาะ counter blast อีกฝ่ายเลือก retire การ์ดอีกฝ่ายของอีกฝ่ายเองนั่นเองเนาะเทคสองถ้าอีกฝ่ายไม่มี unit สนามอยู่เลย ไม่มีในอากาศนะคนทิ้งมือหนึ่งใบ unit บวกหนึ่ง drive ใส่ไปสองใบ <coughs> โอเคบาสเตอร์เรมเปียไม่ใช่บาสเตอร์แอโร่มี skill เทควันกันนะมีบาสเตอร์ชื่อสำคัญหกใบไม่สามารถถูกเลือกจากความสามารถอีกฝ่ายได้เอง เทคล่างเทคล่างมี skill เมื่อสามคนมีบาสเตอร์ชื่อไม่ซ้ำกันสามใบเลือกอาร์คเซเวอร์จากกองแล้วแสดงให้ฝ่ายดูและสับกองการ์ดใส่ไปสองใบ บัสเตอร์โอลิมเปีย มีสกิล เมื่อสนามคุณมีบัสเตอร์ชื่อสำคัญหกใบยูนิบวก พาวเวอร์ 15,000 เทค เมื่อการโจมตีเปิดดู top กองของเราหนึ่งใบ เอาไว้ใต้กองหรือเรียงไว้บนกองก็ได้ ใส่ไปสองใบ ตัวกับริวาโล สกิล เขาขอจุดเคาน์เตอร์บาร์ เลือกคอเกตสองจากกองหนึ่งใบลงสนาม ถ้าดาเมจโซนคุณไม่มี ดาเมจหงายอยู่เลยถ้าแท้ก็ขอเป็นโซบาร์ได้เองเนาะ ใส่ไปสี่ใส่ไปถึงสองใบเลย ยิ่งใส่ริวาโลสี่อะไร เราใส่ริวาโลสี่อะไรนะ โอเคตัวนี้เกรดสองเดี๋ยวไปดูช่วงเกรดหนึ่งกันเลย ช่วงเกรดหนึ่งกันเลยครับทุกคน ช่วงเกรดหนึ่งผมใส่เป็น บัตเตอร์ชาวาลิน สองใบ บัตเตอร์ชาวาลินมีสกิล เทคบนก่อนนะมีบัตเตอร์ เมื่อการนี้ตี ไฟการ์ดบนส่วนกองไฟหนึ่งใบ ใช่ไหม เมื่อการนี้ตีหรือบูส มีบัตเตอร์สาม ทีนี้บวกพาวเวอร์2,000เทคล่างมีบัตเตอร์เช่นส่วนหกใบเมื่อการโจมตี บายการ์ดสกอร์ไฟหนึ่งใบไอ้หัวเม็ดมันดูแล้วกัน ใส่ไปสองใบนะ บัตเตอร์แดกเกอร์ มีสกิล เมื่อการที่โจมตี มีบัตเตอร์ชื่อกันหกใบแถวหลังเราสามารถบูส และแถวกลางเมื่อการโจมตี บายทับก่อนฝ่ายนี่เราใส่ไป สองใบ PG มีสกิล เมื่อเข้าช่องการ์ดทิ้งมือหนึ่งใบเทคสอง เมื่อใกล้ช่องแวน ทิ้งมือหนึ่งจั่วหนึ่ง ใส่ไปสามใบ ชาปละกับเกรดหนึ่งที่ใส่มา น้อยมาก เดี๋ยวไปดูช่วง trigger set กันเลย กันเลยนะคน trigger ของไฟมาแต่เป็น heal trigger สี่ใบ draw trigger ฟอร์เบลฟูเบล วีดอพีจี หนึ่งใบ คุณเอามาพึ่งทับ โฟเอล่าเนาะ หนึ่งใบก็จะเป็น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกดอหก ชี้หกดอหกชี้หกแล้วคนเอโคนาสี่ ไนท์บาว ถ้า deck นี้ นะคน ควรใส่ดอเยอะๆเลย เพราะ deck นี้คือ มุกต้นเกมได้ดอยิ่งดีเพราะมือมันน้อย deck นี้ อาจจะเห็นว่ามีในลิสต์แล้วก็มาช่วยเร่งลิสต์ดีกว่าแต่ว่า มือมันยังน้อยเหมือนเดิมใส่ตัวเลือกเป็นมิลเลียสเนาะ เดี๋ยวดูช่วง Imaginary กันเลย ใช่ไหมเดี๋ยวดูช่วง Imaginary Gift ไปเลยทุกคน Imaginary Gift ใส่10ใบนั่นเอง ฟิชชิล1ใบ ฟอร์ทู กี่ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ฟอร์ทู17ใบ นั่นเองฟอร์ทู17ใบ ใส่อะไรก็ได้ทุกคน ก็จะตามใจชอบไปกันเลยฟอร์ทู17 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ฟอร์ไม่ใช่ฟอร์สมาใส่17ฟอร์สมาใส่17ฟอร์ทูใส่15รวมเป็น32ใบนั่นเอง ก็ฟอร์สที่ใส่มาก็จะประมาณนี้นั่นเองเนาะ โอเค ไปเงียน เดี๋ยวไปช่วง combo test กันเลยทุกคน โอเคไปช่วง test deck profile กันเลยคลิปนี้จะ on ช้านิดหนึ่งนะทุกคนมา เริ่มในการจับความขัดมา ชุบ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  มาดูกันว่ามีจะเล่นยังไง ที่ใส่เกรด3ถึง14ใบนะทุกคน โอเคมา เริ่มจั่วการ์ดกันเลยจั่วการ์ด5ใบเนาะ อันนี้ผมก็ไปลอง test มาแล้วแหละ เล่นได้ทุกคน ถ้าเกรด3มันไม่เช่นเยอะกันมันก็เล่นได้แหละ ผมเปลี่ยนมือ ไม่ใส่ผมยังไม่ได้ชำการเนาะเก็บไปเลย เปลี่ยน3ใบเนาะ โอ้อะไรวันนี้ กินสยามขึ้นมืออย่างเยอะเลย โอเคมาเริ่ม player one แล้วกันแค่นับ ตามเดี๋ยววันกับ มิเลีย ก็เป็นดอก จีเกอาซิโต โอเค ไหล เป็น PG ด้วยเนาะก็คือสับกองครับ ไลท์เป็น PG เอามือออกสองใบซึ่ง เอา trigger ได้เอาออกไปแล้ว ชุบๆไว้ตรงนี้เห็นเนาะ โอเค เอาละครับแล้วก็ปั่นเลยด้านเมนได้ครับ ทางตกแหวนนะครับ turn draw ride จะไม่ได้ draw แล้วก็ ride เป็น ก่อน ride ก็ทำการเบียว จงลุกขึ้นมาเหล่าดาวฉัน ride บัสเตอร์เบด นั่นก็ทำการ บัสเบด วิ่งเลย 10,000ตีใส่ Vanguard เทคันเช็ค โน trigger ผ่าน turn ตีมา damage ครับ draw trigger รอกันหนึ่งใบ ความมุ่งมั่นนี้ก่อน ride ทำการแบบเหมือนเดิม ความมุ่งมั่นนี้จะทิ้งไว้ดาวมึงนาย ride เอาใหม่ ได้แล้ว Imaginary Gift for Two ที่ช่อง Vanguard ดีไหม ดีเลย ขอเป็น Star White Dragon โซบะ ใช่ไหมโซบะข้อมือสองใบ โตเป็น PG ขอมือสองใบ เอาเฟด เลมเปีย แล้วจัวหนึ่งเนาะ ก็สกิลเอาไม้ ทิ้งมือ ทิ้งมีไหม คิดยากแฮะ วันนี้ไม่จาวินเนาะเอามือซ้ายมือขึ้นสองใบ เก็บสองใบขึ้นมือ หยิบแอโร่กับดาร์กนะ โอเคหยิบแอโร่กับดาร์กเนาะ บูทไม่ได้เหรอมันบูทไม่ได้ อาริติแวน ให้อาริติแวนแล้วก็เอาเฟตตี้ เอาไม้ อินเสวานจากเช็ค first check draw trigger เอาครับหนึ่งใบ ผ่านเธอเลย ตีมาขอรับหนึ่ง damage แล้วกัน เดี๋ยว what เอ็งก็รับการ ไลท์ อะไรนะ ตัดไปเลย กดโซบาต้องขอมือสองใบแต่ว่าผมไม่กดเทคเนาะ งั้นก็บูสเอามาตี ก่อนตีก่อนตีก่อนตี ผมคิดว่าโซเคาน์เตอร์บาร์เนาะ หนึ่งเคาน์เตอร์บาร์ ก็สกิลเอามาทิ้งมือหนึ่งใบ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง เก็บสองใบขึ้นมือเนาะ โอลิเวอร์โลแล้ว โอเค เอ๊ะเวลาจะให้มาบุกเลย Second check First check Dot figure แล้วก็หนึ่งใบ แล้วก็ให้ตัวนี้ตีเอาเฟสตี พันเตอร์มา ผ่านเทิร์นเราก็ ป้องกัน ทิ้งไม่อาเซเวอร์ไม่ใช่ ก็ stand off อ่ะลืมไปเอาใหม่เมื่อกี้มาเจอเก็บลืมบ่อยจังวะ ให้กับช่องแวน โอเคไหม stand door เนาะ เราจะปิดเกมเลยก็ได้แต่ยื้อต่อก็ได้นะทุกคน ขอเช็คจำนวนเกมสายกองคัส หนึ่ง สอง สามสี่เหลือเกมสามสี่ใบโลเมสไซจะเป็นห้าเนาะถ้าโอกาสที่เมสไซจะขึ้น แล้วเราจะปิดเกมให้ก็ น้อยมาก แต่ก็ เบียวแล้ว ที่เราเจอนี้ ที่จะสติในวันนี้ไม่ใช่เทพ ไม่ใช่ทั้ง ราชาและเทพ แต่เขาก็จะเป็นที่ยืนหยัด ไลเมสไซเดลลอร์ดบัสเตอร์ อิเมจินฟอร์ทู ที่ช่องเรียช่องแวนกับ กดสกิล โซบาร์ ขอการส่งไว้จากมือ เวนเปีย แอโร่ เอาไปโจการหนึ่งใบ คอบัตเตอร์ดัก คอบัตเตอร์เบด คอแจ็คเกอร์ ซึ่ง แล้วเก็บสามรอบก็ได้กีสามใบแล้วก็ อันนี้คือปอดที่จะเล่นได้แน่นอน มาคำนวณบ้างนะครับทุกคน 10,000มีบัตเตอร์หกใบบวกเป็น15,000ก็เป็น25,000 35,000 45,000 45,000 50,000 70,000 80,000 7 เห็นไหม 20,000 20,000 30,000 นี่จะเป็นบวก 15,000 ใช่ไหม ก็เป็น 50,000 55,000 56,000 57,000 58,000 59,000 60,000 70,000 60,000 70,000 61,000 62,000 63,000 73,000 คีเดี๋ยวขึ้นมาให้แล้วทุกคน 73,000 4 5 6 7 8 9 โอเค 73,000 9 critical เดี๋ยวขึ้นมาให้แล้วกันทุกคน โอเค ตีไปเลย 73,000 9 critical ตีใส่ vanguard check first check heal trigger ตกกับ vanguard attack 83,000ตีใส่ vanguard เนาะ ก็ประมาณนี้ครับกับ deck profile เมสไซนิก The Lord Blaster นี่เอง เดี๋ยวเราขอทำการ set combo full damage ดูแล้วกัน <coughs> โอเค ขอเวลาเซตต่อสักแป๊บหนึ่ง โอเค วันนี้คือ combo set ขึ้นมาได้เองเนาะที่ว่า set combo ขึ้นมาเรียบร้อย ซึ่งก็เป็น combo เมสไซนิกตี 12 critical แล้วพลังก็จะประมาณ พลังก็จะประมาณอะไรวะนับแป๊บนึงอะ 20,000 30,000 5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 5,000 70,000 73,000 86,000 2 86,000 12 critical ตีใส่ vanguard เนาะ second check first check critical กับ draw กับคีเนาะก็โตกับเมสซี่เวิร์ดเลยเมสซี่ก็ตีที่เวิร์ด 3 critical 100,000 เลยทุกคน ก็ประมาณนี้ combo test ของ Messianic The Lord Blaster ในช่วงท้ายคลิปเลย เป็นไงบ้างคนกับคลิป deck profile Messianic The Lord Blaster เองเป็น deck ที่เรียกว่า เน้นโจมตีเกมบุกแล้วเกมรับได้ดีมากนั่นเองแล้วคือเป็น deck ที่ตีของพี่โคตรตีบ้านเลยตีโคตรที่เข้าใน turn เดียว นั่นเองเนาะแค่มี Blaster หกชื่อขึ้นไปแต่ว่ามันมี Blaster ดาวขึ้นมาแล้วก็มี Majesty The Lord Blaster เข้ามาด้วยเนาะก็ทำให้ deck ไม่ใช่มันได้ง่ายขึ้นถ้ามีมาเจใส่มาเจก็ได้นั่นเองเนาะแต่คิดจะลงวันจันทร์เอง ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไปแล้วทุกคน กูด